Hello อ่ะสวัสดีนักเรียนก็กลับมาพบกับคุณครูอะไรนะ วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรกันเอ่ย ใช่ก่อนที่จะไปเรียนกับยานี 11 เราก็ขอทวนความจำก่อนนักเรียนคำคล้องจองหมายถึงอะไร บอกหน่อย นักเรียนจำเอาไว้สระเดียวกันตัวสะกดเดียวกันไม่รวมวรรณยุกต์สำรวจห้องหน่อย ให้สำรวจห้อง ให้สำรวจห้องดีมาก โอเค กลับมานักเรียนเมื่อสักครู่นี้เราได้จัดกิจกรรมคือให้นักเรียนได้เล่นเกมแล้วก็ให้ต่อคำคล้องจองต่อไปครูจะให้นักเรียนครูจะให้นักเรียนพูดคำคล้องจองตามที่ครูเดินเข้าใจปะดังๆนะ1 2 3ไข่ยานตกใจนิดนึงนักเรียนอันนี้ก็เป็นคำคล้องจองง่ายๆสั้นๆในวันนี้ก็บ๊ายบายไปก่อนละกัน
บ๊ายบาย